บ่เคยเห็นเด็กน้อยเว้า เอาอีหลีเด้
มันน้อยโพดเนาะ มันบ่มีดอก
บ่ คันเว้า เว้าเป็นความเลยนะ อันนี้ฮ้อง ฮ้องย้อนอยากเว้านะ
อะลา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  ว่าไงนะคะ
อย่าเว้าขี้โม้ก็โทษหน่อย
ขี้คุยคือตาปุ่ม ชอบคุย ใช่ไหม
ผมหาขี้คุยจริง เราบ่ได้คุยแต่ปากเด้ เราก็เว้าเรื่องจริงนั่นแหละ แต่ว่าเราเว้า
คนก็มองว่าขี้คุย ไม่รู้หรอก แค่โม้ ประมาณนี้
เว้าเรื่องจริง แต่ว่าเวลาเว้ามันก็คือจั่งเป็นคนขี้คุยซื่อ แค่ว่าเอาเรื่องจริงมาเว้าหลายซื่อ เว้าหลายนะ แต่ว่า